มีสุภาษิตไทยบทหนึ่งว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง สุภาษิตบทนี้เราได้ยินได้ฟังกันอย่างแพร่หลาย ความในประโยคแรกที่ว่าไก่งามเพราะขนนั้นเข้าใจได้ไม่ยาก เพราะมีความหมายชัดเจนอยู่แล้ว เช่น ไก่เมื่อมันเกิดมาความงามของมันก็อยู่ที่ขน ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แม้สัตว์อื่นๆก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เฉพาะไก่เท่านั้นมีความงดงามตามธรรมชาติ ไม่เหมือนคนเกิดมาแล้ว ยังไม่เรียบร้อยยังไม่งดงาม ต้องมีการตกแต่งอีกมากมาย ประโยคต่อมาจึงกล่าวว่าคนงามเพราะแต่ง หมายความว่าคนเราเกิดมาแล้ว ถ้าไม่แต่งไม่งาม ลองหลับตาวาดภาพดูก็ได้ สมมติว่าคนเกิดมาแล้วปล่อยตัวเองไปตามธรรมชาติ ผมก็ไม่ต้องตัด หนวดก็ไม่ต้องโกน ฟันก็ไม่ต้องแปรง น้ำก็ไม่ต้องอาบ เอาเพียงแค่นี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่าจะมีสภาพเป็นอย่างไร ดังนั้นคนจึงต้องมีการแต่งอยู่เสมอ แต่งกันเรื่อยไปตั้งแต่เกิดจนตาย ตายแล้วญาติพี่น้องก็ยังเอาศพไปแต่งให้อีก เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงการแต่งตัว คนเราทุกคนก็ชอบการแต่งตัวทั้งนั้น จะเป็นหนุ่มสาว ผู้สูงอายุ แต่การแต่งตัวนั้นก็ต้องรู้จักแต่งให้ถูกกาละหรือเทศะ ให้พอเหมาะพอควร ถ้าแต่งมากจนเกินไป แทนที่จะดูมองดูดีก็กลายเป็นไม่น่าดูไปก็มี เพราะฉะนั้นความนิยมในการแต่งกายก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย อย่างไรก็ดี สุภาษิตที่ว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนี้มิได้หมายความเฉพาะแต่งกายอย่างเดียว มีความหมายคลุมไปถึงการแต่งใจด้วย คนที่แต่งกายสะอาดประณีตเรียบร้อยสวยงามนั้น ถ้าไม่ได้มีการแต่งใจให้ประณีตตามไปด้วย ก็จะมีลักษณะงามแต่ภายนอก แต่ภายในนั้นเต็มไปด้วยมลทินโสโครก นักปราชญ์ทางศาสนาเรียกบุคคลเช่นนี้ว่า คนเน่าใน หรือคนโลงผี ทุกท่านคงเคยเห็นคนตาย ที่เขาเอาศพไปตั้งสวดกระทำพิธีทางศาสนามาแล้ว โลงที่ใส่ศพนั้นภายนอกตกแต่งประดับประดาสวยงาม จุดธูปเทียนหอมตลบอบอวน แต่ถ้าเปิดหีบออกศพที่บรรจุอยู่ในภายในนั้น หากไม่ได้ฉีดยารักษาสภาพ ก็จะเต็มไปด้วยน้ำเหลืองเน่าเฟะ ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งเป็นที่สะอิดสะเอียนน่ารังเกียจ บางคนถึงกับอาเจียนเข้าใกล้ไม่ได้ คนที่แต่งกายงามแต่ภายนอก แต่ภายในเต็มไปด้วยมลทินโสโครก ก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกัน กล่าวคือเมื่อแสดงความในใจออกมาให้บุคคลภายนอกได้รู้เห็น ก็เต็มไปด้วยกิเลสหยาบคาย ทำให้คนอื่นเขารู้ได้ว่า เราเป็นไพร่ในคราบของผู้ดี หรือเป็นอันธพาลในคราบของสุภาพบุรุษ เพราะฉะนั้น ความหมายของคำว่า คนงามเพราะแต่งจึงหมายถึงแต่งใจด้วย วิธีแต่งใจก็คือ พยายามขจัดขัดเกลามลทินโสโครก หรือความหยาบภายในให้สะอาด และละเอียดอ่อนประณีตขึ้น เช่น เคยพูดจากระด้างหยาบคาย ก็หัดพูดจาให้นิ่มนวลไพเราะขึ้น เคยเห็นแก่ตัวจนน่าเกลียดก็พยายามลดความเห็นแก่ตัวลง ฝึกหัดใจให้เป็นคนเสียสละบ้างในโอกาสอันควร เคยโมโหฉุนเฉียวโกรธง่าย ก็พยายามฝึกจิตให้มีความอดทน ทำใจให้เย็นลงเป็นต้น หากได้มีความสำนึกในการที่จะขจัดขัดเกลาแต่งใจอยู่เสมออย่างนี้แล้ว มลทินภายในก็จะค่อยๆลดน้อยลง จิตใจก็จะละเอียดอ่อนประณีตขึ้น จะเป็นคนงามพร้อมทั้งภายนอกและภายใน กลายเป็นคนสวยมีเสน่ห์น่ารักขึ้นอีกมากทีเดียว ขอเจริญพร